私は大切なものすべてを守りたいです。もう誰も傷つけないで。
ขอต้อนรับเข้าสู่เกม The Seven Deadly Sins Grand Cross กับผม MRSilver นะครับ ลืมอีกแล้ว หรือ 7 บาป ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละครเอลิซาเบธเขียวและก็เอลิซาเบธแดง ว่ามีข้อแตกต่างกันยังไง เหมาะในสถานการณ์แบบไหน และเราควรปั้นตัวละครไหนดี และก็จะมาแนะนำอุปกรณ์สวมใส่ด้วยนะครับ ที่บวกผลหรือให้ผลเซตไหนที่ดีที่สุดสำหรับเบธเขียวพื้นฐานเขาจะเป็นตัวละครระดับ SSR ชื่อว่าเจ้าหญิงเอลิซาเบธส่วนเบ็ดแดงพื้นฐานจะเป็นระดับ SR ชื่อในวงการของเขาก็คือ Mascot Girl เอลิซาเบธเป็นสาย sup เหมือนกัน แม้ว่าจะเป็นเบ็ดสาย sup เหมือนกัน แต่คุณสมบัติของ skill เนี่ยจะแตกต่างกัน แล้วก็ธาตุจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ skill sup ของทั้ง 2 เวอร์ชันนี้ ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาจะแปลประมาณว่าฟื้นฟูพลังชีวิตของพวกพ้องทั้งหมด 200%ของพลังชีวิต แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ฟื้นฟูตาม SP หรือพลังชีวิต เขาจะฟื้นฟูตามพลังโจมตีของตัวละคร ยิ่งตัวละครมีพลังโจมตีเยอะเท่าไหร่นะครับเขาก็จะฮิวแรงมากขึ้นเท่านั้นก็เลยต้องแนะนำอุปกรณ์กันก่อน ก่อนที่เราจะไปเปรียบเทียบตัวละครนะครับ มาดูอุปกรณ์กันก่อนเนาะ ทั้ง 2 เวอร์ชันจะใช้อุปกรณ์เหมือนกัน ที่จะแนะนำให้ใช้เลยก็คือจะเป็นเซตโจมตี บวกกับเซตฟื้นฟูนะครับ นั่นก็คือเซตนี้เป็นรูปพยาบาล เขาจะใส่แค่ 2 ชิ้นก็เกิดผลของเซตแล้ว เราจะได้อัตราฟื้นฟูเพิ่มขึ้น 20% ด้วยกันเห็นไหมส่วนเซตโจมตีเนี่ยเราจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20% ด้วยกัน ก็จะเพิ่มความแรงของการฮิวให้มากขึ้น แต่ก่อนที่ผมจะไปลองเซตฟื้นฟูให้ดูนั้น เดี๋ยวผมมาลองให้ดูก่อนว่าพลังโจมตีมีผลต่อการฮิวนะ ก็มาเริ่มกันที่พลังโจมตี 6,137 พลังชีวิตอยู่ที่ 54,451 ในการที่เราฮิวด้วยพลังโจมตีขนาดนี้ กดใช้งาน skill heal ไปก่อนนะฮะ จะอยู่ที่ 21,000 ก็ 20,000 นะฮะ600นะครับประมาณนี้ คือการฮิวมันจะไม่นิ่งนะ ก็ตีว่าอยู่ราวๆ 20,000 ถึง 22,000 แล้วกัน นั่นก็คือ skill heal แบบ 1 ดาว ต่อมาที่ skill ultimate เลยแล้วกัน และต้องบอกเลยนะครับ การ heal แบบนี้มีโอกาสติด critical ด้วยนะ ลองดูนะครับ อยู่ที่ 43,000 อันนี้ก็คือ ultimate แต่ skill ultimate หรือถ้าไม่ตายเนี่ยเขาจะเขียนตรงตัวอยู่แล้ว 420% ของพลังโจมตี ของพลังโจมตี รอบที่ 2 นะครับ heal อยู่ที่ 46,000 ตะกี้ 43,000 รอบแรก รอบที่ 2 46,000 เนาะ รอบที่ 3 นะครับ 44,000 รอบที่ 4 46,000 รอบที่ 5 45,000 คราวนี้เดี๋ยวเราไปลองทดสอบถอดอุปกรณ์ ก็ถอดลดพลังโจมตีนี่แหละจะได้เห็นชัดๆนะครับ ซึ่งมันจะไม่มีผลกับ SP นะ เห็นไหม SP ก็ยังคงเดิมอยู่ แต่แค่จะถอดพลังโจมตีให้มันเหลือน้อยลงเท่านั้นเอง ตอนนี้พลังโจมตีเหลือแค่ 3,200 เท่านั้น ลองดูผลการฮิลนะครับ ก็จะเหลือแค่ 16,000 จากปกติ 20,000 ถึง 22,000 ครั้งที่ 2 เหลือ 10,000 ครั้งที่ 3 อีกทีนึง 15,000นะครับ ครั้งที่ 4 ฟึบ 10,000 ราวๆนี้ถ้าเป็นพวกตัวหนังสือใหญ่ๆที่มัน 15,000 16,000เนี่ยก็คือติดคีแต่พื้นฐานแล้วก็คือ 10,000 ก็จะเห็นได้เลยว่าแค่เราลดพลังโจมตีความแรงของ skill heal ก็จะลดลงไป ฉะนั้น skill ที่ 2 ของเอลิซาเบธเนี่ยของพลังชีวิตไม่ถูกนะครับต้องเป็นของพลังโจมตีนั่นเอง ส่วน skill ถ้าไม่ตาย แน่นอนอยู่แล้วว่าตรงตัวนะครับ ของพลังโจมตีใช่ไหม ก็จะเหลือ 23,000 เท่านั้นจากปกติ 40,000 กว่า ปึ๊บ 35,000 นี้ติดคี หลักๆเลยก็คืออยู่ที่ 20,000 นั่นเอง ต่อนะครับเดี๋ยวผมจะทำพลังโจมตีให้เท่าเดิมอยู่ที่ 6,137 แต่แค่จะลดพลังชีวิตลงไป ถอด rune นะฮะที่ลดพลังชีวิต เห็นไหมพลังโจมตียังเท่าเดิม ก็ลองใช้งาน skill ที่ 2 ดูนะครับว่ามันจะเท่ากับรอบแรกไหมเห็นไหมอยู่ที่ 21,000 อันนี้คือลดพลังชีวิตลงไปแล้วนะ 32,000 อันนี้ติดคีนะครับลองอีกที่ 21,000 ถ้าไม่ติดคีก็จะอยู่ประมาณ 20,000นะฮะเอาแต่ติดคีบ่อยอยู่นะเนี่ยทำเล่นฮิว ปั๊บ 26,600 เท่ากับรอบแรกที่เราทดสอบเลยเห็นไหมแต่แค่รอบที่ 3 ที่เราทดสอบเนี่ยเราลด SP ลงไป ส่วนถ้าไม่ตาย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 45,000 นะครับ ครั้งที่ 2 65,000 อันนี้คีตอนนะครับถ้าเราใส่เซตฟื้นฟูก็จะบวกผลให้ด้วยไหม ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ทำออฟมานะ ถ้าจะให้ดีก็คือไปทำของระดับ R หรือว่าระดับ C หรือระดับ UC ก็ได้ แล้วก็ทำออฟให้เป็นบวกผลฟื้นฟูทั้งหมด 5 ช่อง อย่างน้อยๆ ถ้าทำให้ได้สัก 25% ผมบอกเลยว่าจะฮิวแรงโคตรๆเพราะมันจะบวกผลนะครับ ไม่เชื่อลองดู โอเค skill heal นะครับ ปกติเราจะอยู่ที่ 20,000 ถึง 22,000 เห็นไหม ตอนนี้ขึ้น 23,000 แล้วนะครับ 23,500 อันนี้คือ 20% เท่านั้นนะ แล้วถ้าไม่ตายล่ะ ถ้าไม่ตายก็จะเป็น skill ฟื้นฟูเหมือนกัน ฉะนั้นการฮิวก็จะแรงมากขึ้นกว่าเดิม ลองดูนะครับ 48,000 เห็นไหม ก่อนหน้านี้ที่เรากดเนี่ยอยู่ที่ 46,000 45,000 แต่ตอนนี้ขึ้น 48,000 แล้วนะครับ 48,000 อ่ะรอบที่3อีกสักรอบนึงแล้วกัน ผมว่าดูเบื่อด้วยการฮิวนะ <laughs> โอ้ 76,000 อันนี้คือติดคลีงั้นสรุปเลยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอลิซาเบธเขียวหรือเอลิซาเบธแดงเนี่ย ยิ่งเรามีพลังโจมตีเยอะก็จะทำให้ฮิวแรงมากขึ้น เพราะว่าผมไปลองทดสอบมาแล้ว พอดีปวดตานะฮะ เดี๋ยวฮิวแสงมันสะท้อนตา <laughs> ในการสวมใส่อุปกรณ์ก็แนะนำเซตบวกพลังโจมตี 20% กับเซตบวกผลอัตราฟื้นฟู 20% มันจะเข้าคู่กันได้ดีมากๆ แล้วก็ส่วนที่3ฮะเข็มขัดกับ rune ให้หาออฟอัตราการฟื้นฟู เพราะว่าจะบวกผลให้ skill heal ให้เยอะมากๆ มันจะคุ้มที่สุดนะครับ แต่ถ้ามีงบหน่อยก็จัดอุปกรณ์ระดับ SSR ใส่ไปได้เลยเนาะและระหว่างเอลิซาเบธเขียวกับเอลิซาเบธแดงเราควรปั้นตัวละครไหนดี และตัวละครไหนใช้ได้ยาว พูดถึงในเรื่อง skill ก่อนละกันสำหรับเอลิซาเบธแดงนะครับมาคอสเกิลเนี่ย skill แรกของเขาเนี่ยจะเป็นสายโจมตี ส่วนถ้าเราอัปเกรดสู่ 2 ดาวนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยใช้ skill โจมตีไม่ได้เป็นเวลา1 turn ส่วน 3 ดาว ผลจาก1 turn ก็จะเป็น2 turn และถึงแม้ว่าเราจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มเติมมาแต่การ์ด skill จะเปลี่ยนไปก็ต่อเมื่อ2ดาวก็จะเป็น skill CC ไปแล้วการที่การ์ดเป็น skill CC แล้วมีโอกาสที่เราจะไม่สามารถใช้งาน skill ได้ในกรณีที่เราไป PP งั้นต่อ skill ที่ 2 เลยแล้วกันเนาะ skill ที่ 2 เป็น skill heal อยู่แล้วสำหรับ 1 ดาวเนี่ยก็จะเป็นการฟื้นฟูแบบไม่มีเอฟเฟกต์ถ้าเป็น 2 ดาวเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือจะเพิ่มเกจท่าไม้ตาย 1 จุดด้วยกัน ถ้า 3 ดาวก็จะเพิ่มเกจท่าไม้ตาย 2 จุด จะทำให้ตัวละครในทีมของเราเนี่ยสามารถใช้งานท่าไม้ตายได้ไวมากขึ้น แต่การที่เราจะผสมการ์ดให้เป็น 2 ดาว 3 ดาวได้นั้นอาจจะต้องเสีย turn ไปก่อนแลก turn และไม่ใช่ว่าการ์ดจะขึ้นมือถึง 3 ดาว การที่เราจะทำการ์ดให้ถึง 3 ดาวได้นั้นค่อนข้างยากเลยทีเดียว ฉะนั้น skill ที่ 2 นี้ถ้าเอาไปใช้งานจริงนะ มันจะออกแนวลำบากหน่อยๆ ก็เดี๋ยวพูดโดยรวมนะ ดู skill ที่ 3 ต่อเนาะสำหรับ skill ที่ 3 จะเป็น skill ท่าไม้ตาย จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตของพวกพ้องทั้งหมดของพลังโจมตีบวกผลเอฟเฟกต์เยียวยาเป็นเวลา 3 turn ซึ่งผลนี้ก็คือจะทำให้เราเนี่ยเลือดเด้งทุกๆ turn รวมถึงเพื่อนของเราด้วยนะครับไม่ใช่ตัวละครของเราอย่างเดียวในกรณีที่เราเอาตัวละครเอลิซาเบธแดงไปลงดันผ่านด่านแบบปกติ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นด่านเนื้อเรื่องที่เราเจอบอสเนี่ยเอฟเฟกต์เยียวยาเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้เกิดผลได้ดีมากๆ จากตัวละครที่จะตายได้ผลเยียวยาเข้าไปเรียกได้ว่าเลือดเด้งขึ้นโคตรเยอะนะครับแล้วยิ่งเราทำพลังโจมตีไปเยอะเลือดของตัวละครส่วนใหญ่ของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงแสนกันนะ นอกจากคนที่อัดของหนักทำอุปกรณ์ไปเยอะแล้ว บางคนก็ขึ้นแสนแล้วเหมือนกันแต่แค่ตัวละครมีระดับพลังโจมตีเนี่ยแค่ 5,000 หน่อยๆเดี๋ยวเราไปดูผลแล้วกันนะครับว่าเราจะฮิวได้เท่าไหร่ลองดู skill ท่าไม้ตายนะ อันนี้เป็น skill ท่าไม้ตายเลเวล5นะครับ 490% ปึ้ง แสงนี้อะไรกันเนี่ย 46,000 ผลเยียวยาก็คือ 27,000 ก็ 60% นะครับ ลองดูฮะผ่าน turn ไปสักรอบนึง ก็เด้งทีละ 27,000 27,000 เห็นไหมเด้งเยอะโคตรๆอันนี้ผมยังไม่ได้ทำการอัปเกรดดาวเลยนะ ถ้าทำการอัปเกรดตัวละครไป 6 ดาว พลังโจมตีขึ้น 8,000 9,000 ผมว่าฮิวทะลุหลอดนะ <laughs> ส่วนเอกลักษณ์เอลิซาเบธแดง เอกลักษณ์ของเขานะครับหากอัศวินพวกพ้องได้รับ damage เมื่อเริ่ม turn ถัดไปจะทำการฟื้นฟู 10% ของพลังชีวิตสูงสุด ซึ่งผลของเอกลักษณ์เอลิซาเบธแดงเนี่ยแม้ว่าเราจะเอาตัวละครไปเป็นตัว sup ก็ยังเกิดผลอยู่ไม่จำเป็นต้องเอาเป็นตัวละครลงสนาม ส่วนจะเด้งมากน้อยขนาดไหนนั้นให้เพื่อนๆสังเกตดูหลังจากที่ตัวละครของเราโดนโจมตีนะ ลองดูนะครับฝั่งตรงข้ามโจมตีมา โป๊เข้าไป ตัวนี้โดนโจมตีนะ ปึ๊บ โดนโจมตีอีกแล้ว ตัวนี้โจมตีต่อปาบ เดี๋ยวคราวนี้ลองดูนะครับผลเอฟเฟกต์เห็นไหมก็จะทำการฟื้นฟู 10% ของ SP สูงสุด แต่ถ้าตัวไหนไม่โดนโจมตีก็ไม่ได้ทำการฟื้นฟู ฉะนั้นสำหรับตัวละครเอลิซาเบธแดงเนี่ยจะไม่เหมาะกับการที่เราจะเอาไป PVP แต่ถ้าเป็นตัว sup ก็อีกเรื่องหนึ่งพอได้อยู่ หรือว่าเราจะเอาไปผ่านด่านเพราะว่ากลัวว่าตัวละครจะตายก็ได้ หรือเราอาจจะเอาเป็นตัวละคร sup หรือตัวละครประสานในอนาคต ในกรณีที่เราเล่นเมโอเลดัสเขียวหรือเมโอเลดัสแดง หรือจะเป็นตัวละคร SR ตัวละครนี้ที่เป็นสายโจมตีหมู่สายฟาร์มเนาะก็เอามาเป็นตัวละคร sup ได้อยู่ แต่เอฟเฟกของสกิลประสานเนี่ยจะเป็นพวกอดทน ซึ่งมันอาจจะไม่เกิดผลในการฟาร์มสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าไม่ได้ซีอะไรก็สามารถใช้ได้ โดยส่วนตัวมองว่าเอลิซาเบธแดงเนี่ยพอเล่นได้อยู่ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ แล้วในการที่เราปั้นเอลิซาเบธแดงมาเนี่ยเราสามารถอัพสกิลท่าไม้ตายได้ไม่ยาก เพราะว่าพื้นฐานของเขาเป็นตัวละครระดับ SR ถ้าเราอยากเอา stack 10%ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ทำได้ง่าย แต่ในเรื่องการ PVP ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ สกิลมันออกแนวใช้งานยากเกินไป มีดีแค่สกิลท่าไม้ตายเท่านั้นเอง มาพูดต่อกับเอลิซาเบธเขียวกันบ้างดีกว่านะครับ ก่อนอื่นก็มาดูสกิลสำหรับสกิลแรก 1 ดาวก็จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรู1ราย ไม่มีผลเอฟเฟกอะไร ถ้า 2 ดาวเนี่ยถึงจะมีผลเอฟเฟกผลเอฟเฟกก็คือจะทำการถอนเอฟเฟก buff ของศัตรู1ราย ส่วนถ้าสกิล3ดาวก็จะเพิ่มผลเอฟเฟกมาอีก1ผล ก็คือถอนการตั้งท่าของศัตรูในกรณีที่เราเจอศัตรูพวกกิลทันเดอร์เมลิโอดัสบันอะไรพวกนี้สามารถถอนการตั้งท่าของเขาได้นะครับด้วยสกิลเนี้ยแต่ต้อง 3 ดาวก่อนนะ แต่ 3 ดาวกว่าจะรวมได้อีกก็นานอยู่เหมือนกันนะสู้ไปใช้เมอร์ลินทีเดียวจบนะครับแช่แข็งผลตั้งท่าก็หลุดอยู่ดี แต่ถ้าเป็นสกิล2ดาวเนี่ยเอาไว้สู้บอสเทาได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าบอสเทาฟื้นฟู SP เยอะเกิน ถ้าเรารีบถอนเอฟเฟกต์ buff ของเขาก็จะช่วยได้มาก ต่อที่สกิลที่2นะฮะ สกิลที่ 2 ก็จะเป็นสกิลฟื้นฟูเพื่อนๆในปาร์ตี้ ส่วนถ้า 2 ดาวเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเข้ามา จะสามารถถอนเอฟเฟกต์ debuff ของเพื่อนๆในปาร์ตี้ได้ แล้วก็ตัวเราเอง หรือทำให้ไม่สามารถฟื้นฟูได้ สกิลนี้สามารถช่วยได้ ส่วน 3 ดาวนะครับ ก็แค่จะเพิ่มความแรงขึ้นเท่านั้น ต่อกันที่สกิลท่าไม้ตายสกิลท่าไม้ตายเนี่ยจะมีสกิลประสานด้วย คือถ้าเป็นเอลิซาเบธแดงเนี่ยเขาจะไม่มีสกิลประสานเพราะว่าตัวละครของเขาจะอยู่แค่ระดับ SR เท่านั้น แต่ถ้าเป็นตัวละครระดับ SSR ขึ้นไปส่วนใหญ่จะมีสกิลประสาน สกิลประสานแน่นอนอยู่แล้วก็จะเพิ่มความแรงเนาะ แล้วสกิลท่าไม้ตายมีผลอะไรบ้าง ก็จะทำการฟื้นฟู SP ของพวกพ้องทั้งหมด บวกผลจะเพิ่มเกจท่าไม้ตาย 2 จุดให้กับพวกพ้องในปาร์ตี้ การที่มีตัวช่วยในการเร่งเกจท่าไม้ตายเนี่ยก็จะทำให้เราเคลียร์ด่านได้ไวจบด่านได้ง่าย อย่างเช่นด่านที่เจอบอสเฮดิกเซนที่เขาดูดเลือดบ่อยๆใช่ไหมถ้าเรามีเกจท่าไม้ตายปุ๊บแล้วเราไปยืมตัวละครเพื่อนเป็นสายโจมตีเดี่ยวมาเนี่ยก็สามารถผ่านได้ง่ายสุดๆไปเลยนะฮะ ส่วนเอกลักษณ์ของเอลิซาเบธเขียวเนี่ยจะเป็นเมื่ออัศวินเริ่มต่อสู้จะเพิ่มเกจท่าไม้ตาย 2 จุด จะเพิ่มให้แค่เฉพาะตัวละครของตัวเองเท่านั้น ไม่สามารถเพิ่มให้เพื่อนๆในปาร์ตี้ได้ ฉะนั้นสำหรับเอลิซาเบธเขียวเนี่ยจะไม่เหมาะกับการที่เราเอาเป็นตัวละคร sup จะเหมาะกับการที่เราเอาเป็นตัวละครยืนบวก แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ามีกิจกรรมที่ได้เปรียบเลยก็คือ การลงบอสเทาแล้วก็การลงด่านแบบทั่วไป บวกทั้งเราสามารถเอาตัวละครนี้ไปฟาร์มได้ด้วย เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาจัดทีมฟาร์มสงครามบอสเนี่ยมักจะต้องมีตัวละคร heal 1ตัวอย่างน้อยเป็นอย่างต่ำยกตัวอย่างถ้าเราเอาไปเข้าคู่กับเฮาเซอร์เฮาเซอร์ก็จะสามารถเก็บเกจท่าไม้ตายได้ไว และโอกาสที่ทีมจะแพ้เนี่ยจะค่อนข้างน้อยด้วยนะครับและยิ่งเอาไปเข้าคู่กับบันด้วยแล้วนะแน่นอนตัวละครแทบไม่มีวันตายเลยนะครับฮิวแล้วฮิวอีกในการที่เราจัดทีมอย่างนั้นแต่ผมไม่มีบันเขียวไงผมก็ลองให้ดูไม่ได้อีกทั้งเอลิซาเบธเขียวเนี่ยเราสามารถจัดทีมลง PP ได้อยู่นะแต่อาจจะเป็นพวกทีมเฉพาะนิดหน่อยส่วนถ้าจะให้คะแนนเขียวกับแดงว่าเราควรปั้นตัวละครไหนดีถ้าเรามี2ตัวละครนี้อยู่แล้วในทีมผมแนะนำนะให้ปั้นตัวละครเอลิซาเบธเขียวดีกว่าเพราะว่าเราสามารถไปจัดทีมในอนาคตสู้บอสต่างๆได้รวมถึงการผ่านด่านแล้วไปยืมตัวละครเพื่อนมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านด่านได้ง่ายมากขึ้นอีกด้วยบวกกับอย่างน้อยเราก็มีตัวละครที่เอาไว้ใช้ในการ PP ได้อยู่แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่มีเอลิซาเบธเขียวเนี่ยก็ยังสามารถปั้นเอลิซาเบธแดงได้อยู่นะครับมันก็ยังพอถูรูไถ่ๆลงบอสเทาได้รวมถึงเราสามารถเอาไปเป็นตัวละครประสานเนาะเพื่อดึง status ของเมลิโอดัสเขียวแดงฟ้าแดงเทพอสูรที่จะเข้ามาในอนาคตได้อยู่แต่ถ้าใครมีเมอร์ลินนะเอาเมอร์ลินไปลิงก์จะดีกว่าเพราะว่าเราจะได้ skill ประสานด้วยมันก็จะเพิ่มความแรงของ skill ให้มากขึ้นใช่ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับเผื่อในกรณีที่เราอยากได้ชุดแฟชั่นเนาะก็สามารถทำเป็น UR ไปก่อนได้แต่ไม่จำเป็นต้องอัพดาวก็ได้เหมือนกันหรือว่าเราจะทำค่าความสนิทให้ถึง5ดาวก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะได้ชุดสาวใช้ในวังด้วยก็จะได้ทั้งพลังป้องกันอัตราทนทานต้าน critical ตัวละครของเราก็จะมีความน่ารักเพิ่มมากขึ้นนั่นเองและนี่แหละก็เป็นการสรุปนะครับว่าเอลิซาเบธเขียวเอลิซาเบธแดงแตกต่างกันยังไงและเหมาะกับสถานการณ์แบบไหนอุปกรณ์ที่สวมใส่เราควรที่จะใส่อะไรดีก็ทำมาเป็นแนวทางให้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ช่วงนี้ระวังโควิดกันด้วยนะครับช่วงนี้มาแรงนะฮะมันไม่เชิงมาแรงนี่อันตราย ฟืบเปลี่ยนชุดนะครับประมาณนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย